สวัสดีครับ วันนี้นัดก็อยู่ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มารับสมัครคนซื้อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับรถสวยๆใหม่กริบเลยนะครับ เป็นคูโบต้านะครับรุ่น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนตัวนี้ประมาณ สิบห้า วันทำการก็น่าจะได้แล้วนะครับ เล่มนะครับ ตัวนี้นะครับประวัติเดิมก็จะเป็นรถบ้านนะครับพอดีเขาไปตีเทิร์นศูนย์เอา เอ็ม แปดแปด รุ่นใหม่ เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษารถคันนี้บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ อ่ะหลายท่านถามนะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ยางแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นแค่หลักร้อยชั่วโมงนะครับ แต่รถคันนี้นะครับ สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ ด้วยปีรถนะครับ ด้วยการทำงานต่างๆนะครับ แต่ทุกจุดเดิมนะครับ แม้แต่ซีลครับ ยังไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ ผมค่อยๆให้ลูกค้าได้ชมกันแต่ละจุดนะครับ นั่งดูอยู่บ้านเหมือนมาชมรถที่ร้านนะครับ ยางจะเป็นยางคู่ตัวนะครับ เจ้าของบอกว่ารุ่นนี้นะครับ ซื้อมาในซีรีส์ที่ เป็นรถที่เข้ามาศูนย์คันแรกของศูนย์วังสามหมอเลยนะครับ ก็มาซื้อไปนะครับ ก็ผลิตในอินเดียครับตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ปั๊ม คิว ซี Mark ต่างๆนะครับ เดิมๆนะครับ จุดรั่วจุดซึมไม่มีนะครับ คันนี้ถือว่ารถสวยนะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ สามพัน นะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานครับ รถกริบครับกริบเลยนะครับ ต้องบอกเลยครับ ใครได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท จากราคา ห้าแสนสามหมื่น นะครับ ก็ปรับลดราคา ลงมาให้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ของสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวผานนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนใบให้ใหม่ สาม ใบนะครับ ดูชุดท้ายครับ พวกซีลต่างๆนะครับ เดิมๆเลยครับ รถสวยมากนะครับ สภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้เป็น ห้าสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์เป็น สี่ สูบเทอร์โบครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้านะครับ สี่ เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นเครื่องยนต์ direct แล้วนะครับ เดี๋ยวเชิญชมรีวิวการทำงานนะครับ ของเจ้าคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ได้เลยนะครับ สนใจก็สามารถเดินทางมาดูรถได้นะครับ ที่ร้านแท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์โทรที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อ่ะ ไปชมครับ เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับ ตัวนี้จะมี draft control นะครับ มี draft control ด้วย แน่นเลยครับตรงนี้ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอนะครับ ฝากไว้ด้วยครับตัวนี้สภาพพร้อมใช้สวยๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้ารุ่น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ห้าสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบถือว่าแรงและสภาพสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่ที่สุดเลยนะครับ ใครที่สนใจราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น สนใจมาดูรถได้นะครับ ที่แท็กเตอร์นัทสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ขอบคุณครับ